ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นสีใหม่นะ ตัวตรงนี้เขาจะเป็นผ้าแคนวาสลายซีสีครีมนะคะ ส่วนขอบกระเป๋าเขาก็จะเป็นหนังสีชมพูนะคะ ตัวไหล่ตัวนี้เขาจะเป็นสีทองนะ เขาก็จะมาพร้อมสายนะคะ เป็นสายหนังแล้วก็สายโซ่นะ คือตัวเนี้ยถ้าลูกค้าไม่ชอบสะพายตัวนี้ก็แบบทำเป็นกระเป๋าถือก็ได้นะคะ หรือถ้าลูกค้าอยากสะพายข้างนะคะ ลูกค้าสามารถใส่สายสะพายเข้าไปได้นะคะ นี่นะ เดี๋ยวนุ่นสะพายให้ดู นี่นะคะใส่ ก็ นี่เลย สามารถสะพายข้างแบบนี้ได้นะคะ ใบเขาก็จะใบแบบเล็กๆน่ารักนะคะเดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามว่าใส่โทรศัพท์ยาว เอ้ยใส่โทรศัพท์ได้ไหม โทรศัพท์ได้นะคะ ใบเขาใหญ่แต่กระเป๋าสตางค์ยาวรุ่นนี้ใส่ไม่ได้นะคะ ส่วนด้านในเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ เป็นกำมะหยี่นะด้านในแล้วก็มีช่องเล็กๆ ให้ฝั่งนี้1ช่องแค่นั้นนะคะ ใบนี้ก็ไม่มีอะไรหมดแล้วนะคะ รีวิว ด้านล่างเป็นหนังสีชมพูนะ ส่วนขนาดของใบนี้เดี๋ยวนุ่นวัดให้นะคะ นุ่นวัดจากช่วงนี้นะคะ ตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ ยาวประมาณ 9 นิ้วนะคะ ความยาวเขาประมาณ 9 นิ้ว แล้วก็ ความสูงเขาประมาณ 5 นิ้วครึ่งนะคะ ส่วนฐานกระเป๋าตรงนี้ของเขา ประมาณ 3 นิ้วนะ เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามว่าใส่แบบ โทรศัพท์ยาวได้ขนาดไหนนะ โทรศัพท์นะ เดี๋ยวนุ่นลองวัดให้นะคะ ปากกระเป๋าเขายาวประมาณ 7 นิ้วนะ ช่วงนี้ยาวประมาณ 7 นิ้วก็คือ ที่ไม่เกิน 7 นิ้วก็สามารถใส่ได้นะ ใบนี้ก็สำหรับใบนี้ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ใบนี้น่ารักนะ นี่นะ นี่นะคะ